สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะพบกับ LGR Legelis Online นะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok V Returns นั่นเองนะคะสำหรับตัวเกมเนี่ยก็เปิดมายังไม่ถึง หนึ่ง อาทิตย์เลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะสามารถทำรายได้ได้แล้วเนาะสำหรับคนที่เล่นตั้งแต่วันแรกก็สามารถทำรายได้ได้แล้วแหละ เพราะว่าสำหรับตัวเกมนี้นะคะเขาปล่อยให้ซื้อขายได้แบบอิสระเลยนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนนะคะ เพื่อนก็สามารถตั้งร้านค้าได้นะ โดยปกติเนี่ยก็จะเป็นพ่อค้าเนาะถึงจะตั้งร้านค้าได้ แต่ในส่วนของ Ragnarok V Returns เนี่ยไม่ว่าเพื่อนนะคะจะเล่นอาชีพไหน ก็สามารถตั้งร้านค้าขายของได้นั่นเองนะคะ ซึ่งการขายของของ Ragnarok เวอร์ชันนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าลับ แล้วก็การขายทั่วไปใน market นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกกิมมิคหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ตัวเกม Ragnarok เนี่ยเวอร์ชันนี้นะคะ แตกต่างจากเวอร์ชันอื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในการซื้อขายได้อิสระเนี่ยเพื่อนๆสามารถตั้งร้านค้าขายนอก หรือว่าจะเป็นขายใน market เดียวกันเองอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาบอกนะว่าเพื่อนๆสามารถตั้งร้านค้าได้ยังไงเนาะ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็พอมาถึงในเมืองนะเพื่อนก็จะเห็นว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาก็ตั้งร้านกันเต็มเลยนะคะ ในเมือง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเมืองที่เขาตั้งร้านเนาะก็คือสามารถตั้งได้หมดเลยนะคะ อย่างเช่นอันนี้อยู่ข้างล่างนะ จะเป็นตัว Desert City นะคะนี่เราก็สามารถตั้งได้ทุกที่เลยนะสำหรับคนที่งงนะว่าถ้าเราเอาตัวเรานะคะ มาตั้งร้านไว้ตรงนี้เนี่ย เราจะนั่งตรงนี้หรือเปล่านะคะ ก็คือบอกตรงนี้เลยว่าอันนี้จะเป็นร่าง stand ของเรานะคะ ร่าง stand ก็คือว่าเป็นรูปร่างหน้าตาตัวละครของเรานะคะ แต่ว่าเราตั้งร้านค้าแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถไปฟาร์มปกติได้นั่นเองนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะไปตั้งในเมืองละกันนะ สมมุติว่าอันนี้จะเป็นพื้นที่ที่เรานะคะจะนัดแนะกับคนที่จะมาเดลกันนั่นเองเนาะ อ่ะ ก็เป็นตรงนี้ละกันนะ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของเลเวลนะคะ เพื่อนจำเป็นจะต้องมีเลเวลตัวละครนะคะ อยู่ที่เลเวล base เนี่ย สามสิบหก นะคะ ก็พอปลดล็อกเวล สามสิบหก นะคะ ให้เพื่อนมาเช็คตรงคำว่าเมนูนะคะ มันจะมีส่วนของร้านค้าส่วนตัวตรงนี้นะ อ่ะ ก็ให้เพื่อนนะคะ ลองกดสร้างร้านค้าดูนะคะ ว่าเราสามารถสร้างร้านได้หรือยังนะคะ ก็พอกดเข้ามานะคะ เขาก็จะมีอ่าบอกตรงนี้นะคะ สามารถลงได้สูงสุดเนี่ย ยี่สิบ รายการนะคะ แล้วก็สินค้าเนี่ยจะอยู่ในร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เราเริ่มตั้งร้านนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าขายไม่ออกนะคะ ของก็จะเด้งกลับมาในจดหมายให้เรานะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไม่สามารถเพิ่มไอเทมได้นะคะ หลังจากที่เราตั้งร้านไปแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนร้านค้านะคะ เพื่อนสามารถตั้งได้ทั้ง เซนีนะคะ แล้วก็ตัว diamond นะคะ ก็อย่างเช่นสมมุติว่าเราอ่ะจะวางตัวขวานแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ตรงสายเนาะ อ่ะก็เราสามารถตั้งไปได้เลยนะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆเนี่ยจะตั้งแพงโคตรหรือว่าถูกโคตรก็ได้นะ สมมติ สองพัน แล้วกันนะคะ อ่ะเห็นไหม สองพัน เขาก็จะหักให้เรียบร้อยแล้ว เราจะได้รับเบ็ดเสร็จเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นเองนะคะ แล้วก็ของที่เราสามารถตั้งนะคะ ได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นของที่ drop มานะคะ ตัว rune เนาะ แล้วก็ตัวยาอะไรต่างๆนะคะ อาหารนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ์ด อืม การ์ดแล้วอันสุดท้ายก็จะเป็น material นะ ที่คนหากันให้ควักเนี่ย ก็จะเป็นพวกเจลปี้ลาดนะคะ อืม แล้วก็น้ำยากับบูปินนะคะ ตัวบูปินเนี่ยตัวขายดีเลยนะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถไปดูราคาตลาดได้นะ ว่าตอนนี้เนี่ยเขาขายกันที่เท่าไหร่นะ สมมติว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะขาย ขายนอกอะไรแบบเนี้ย อยากจะเดลกับเพื่อนที่รู้จักกัน เพื่อนๆนะคะ สามารถตั้งร้านค้าส่วนตัวแบบการใส่รหัสได้นะ สมมติว่าเอ่อเราเดลกัน สมมติว่าของในนี้ก็คือของที่เราจะเอาไปซื้อขายใช่ไหม เพื่อนๆก็เอามาใส่ให้ครบนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรานะคะ ใส่รหัสร้านค้าลับเข้าไปเนาะ ก็สมมติว่าเราตั้งรหัสผ่านนะคะ เป็นศูนย์สี่ตัวแบบนี้เนาะ อ่ะ เราก็ยืนยันไป แล้วเขาจะให้เราเลือกร้านค้านะคะ ให้เราเลือกอ่า ตัวเซิร์ฟเวอร์นะคะ มันจะมีอยู่สาม สามแนวนั่นเองเนาะ เราก็เลือกสักแนวหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยคือมันเต็มนะคะทุกคนเห็นปะ เวลาเรากดไปเนี่ย มันก็จะตั้งร้านไม่ได้นะ เห็นไหม อืม เพราะว่าแนวเต็มนั่นเองเนาะ แล้วก็เพื่อนนะคะสามารถสลับแนวไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าร้านจะว่างนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะนั่งตั้งร้านนะ อันนี้ก็ต้องแย่งชิงกับคนอื่นนะ เพราะว่าเอ่อเขาก็อยากตั้งร้านกันเหมือนกันนั่นเองเนาะ เออ ก็เรา ลองตั้งแล้วนะคะทุกคน ก็ขายออกไวนะคะสำหรับตัวบูปินนะ อ่ะ สมมติว่าเพื่อนนะคะตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เราตั้งร้านตรงนี้เนาะ สมมติว่าเราจะนัดแนะกับคนที่จะมาดึงของนะ เพื่อนก็ต้องบอกตำแหน่งให้กับเพื่อนเนาะ อย่างเช่นน้ำพุเขียวหินเขียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ข้างบนตรงหน้าสะพาน แล้วก็แคปรูปไปอะไรแบบนี้เนาะ เขาก็จะได้มาดึงของได้นั่นเอง สมมติว่าอันนี้เป็นร้านเรานะ สมมติเนาะ อ่ะ ก็บอกเขาด้วยนะคะว่าเราอยู่แนวไหนนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่แนวสามนั่นเองนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวสมมติว่าร้านนี้เป็นร้านเราละกันนะคะ พอกดคลิกเข้าไปเนาะ มันจะมีหน้า pop-up รหัสผ่านนะคะ ก็ให้ใส่รหัสผ่านที่เรารู้กันสองคนที่ตั้งรหัสลับเมื่อกี้เนาะ ใส่เข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถดึงของได้ปกติเลยนั่นเองนะคะ แค่นี้เองเนาะ สำหรับวิธีการซื้อขายแบบร้านค้าลับ สมมติว่าร้านค้าปกตินะคะ อ่า ร้านค้าปกติเนี่ย ตะกี้บอกว่าเราสามารถตั้งในส่วนของตัว diamond ได้ด้วยนะคะทุกคน สมมติว่าเพื่อนจะตั้ง diamond นะ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ก็กดนี่ มันจะมีตรงนี้เห็นไหม ให้เราเลือกเป็น diamond นะ อันนี้เป็นการ์ดนะคะ เขาก็จะให้เราขายเป็น diamond อยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าอย่างเช่นพวกบูปินอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถตั้งไปเป็นตัว diamond ได้นะ เห็นไหม ก็สลับตรงนี้นะคะ ซึ่งราคาตลาดเนี่ยเพื่อนก็สามารถเช็คได้ในส่วนของหน้าต่างตลาดนะ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปเดินหาของนะทุกคน เราสามารถดึงในตลาดได้เลยนะคะ โดยที่ไปเมนูเดิมนะคะ ร้านค้าส่วนตัว Market Forum นะคะ แล้วก็กดเข้ามาเราก็หาได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากจะซื้ออะไรนั่นเองนะคะ สมมติว่าเดี๋ยวเราหาเป็นในส่วนของบูปินละกันนะคะ บูปิน wizard นะ เราก็เลือกได้นะว่าจะเอาเป็นเซนีจ่าย หรือว่าจะเอาเป็น diamond จ่ายนะคะ สำหรับเราก็สมมติเลือกเป็นเซนีนะคะอ่ะเราก็เลือกได้เลยนะอ่าอย่าง wizard นะคะของเราที่เราเล่นก็คือ wizard นะ เราจะมาดูราคานะคะ นี่อันนี้เป็นแปนบูปินเวลห้าสิบนะ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า เอ็ม นะคะ ถือว่าไม่แพงนะ ถือว่าไม่แพงนะคะอ่าเวลสี่สิบนะคะ ตัวเป็นเกาะก็จะอยู่ประมาณ สามจุดสี่ เอ็ม อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เกาะเวลห้าสิบนะ เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้นะ อย่างตะกี้นะคะของเราเป็นบาทนะคะทุกคน อืม ก็บาทเนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นนะสำหรับเวอร์ชันนี้เนาะ ราคามันก็เลยถูกนะ อยู่ที่ ห้าแสน เองนะคะทุกคน เราก็ตั้ง ห้าแสน ไม่ออกนะทุกคนสำหรับบูปินบาทนะ ประมาณนี้นะคะ วิธีการหาของเนาะ โดยเราสามารถดึงในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะ ก็คือจะเป็นของที่ทุกๆคนตั้งร้านนั่นแหละนะคะ มันจะมาโชว์ในหน้านี้นะ ถ้าสมมติว่าเราตั้งร้านเนี่ย ของของเรานะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาในหน้านี้เหมือนกันนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับวิธีการซื้อขายของนะสำหรับคนที่อยากจะตั้งร้านขายของนะคะ ก็ยากอย่างเดียวเลยก็คือจะต้องมาแย่งชิงกับคนอื่นนะ ตอนตั้งร้านเนาะ เพราะว่าร้านเนี่ยมันมีจำกัดนั่นเองนะคะทุกคน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกนะคะกับเกม Ragnarok V Returns นะคะสำหรับวิธีการหาค่าขนมอะไรต่างๆนะอ่ะก็ถ้าซื้อขายนอกก็ระวังกันด้วยนะคะทุกคนอลองเช็คอะไรดีๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับการหาค่าขนมเล็กๆน้อยๆฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะคะ อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย